และทุกคนที่อยู่ในนี้ ไม่ใช่คะแนนสงสารนะลูกแต่เป็นความสามารถที่หนูควรจะได้มันสักหนึ่ง
อ๋อมันล็อกคอยตามอีกแล้วเลย ไม่ได้งูอันนี้ยาย
ไทยมันใหญ่ไทยไกลเลยมันกันละมันเชื่อง
ไม่ เนี่ย มันก็แบบเนี่ยว่า ใจเงาโดนแดดสวยเลย
เอาไม้กอล์ฟให้เขาอ่ะ
ลูกมันก็ตัวไม่เบาเหมือนกันนะ
ก็เข้าในรูนู่นน่ะ
เห็นไหมตัวเท่าแขนได้เลย
นี่
ว้ายจับ
ขี่นะ ขี่นะขี่นะ
2 เมตร
มา
เนี่ย
มันเชื่อเลยนั่นน่ะ
ไหลแล้วไหลแล้ว
ดูนิดเดียว
เขาอะไรไม่ได้ เป็นสิบเป็นเดียว
ประมาณ2 เมตร
เขียน
กินเจเหรอ
เดี๋ยว
ผ่านนะ
มันมายังไงฮะ
มันเลื้อยมาจากร่องน้ำข้างล่าง
อ๋อ มันมานานเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ 15 นาทีได้
แล้วมันจะมากินอะไรรู้ไหม
ไล่หนูมาฮะข้างล่างมีแต่
อ๋อเขาไล่หนูมา
ครับผม
แล้วมันมาอาศัยอยู่ตรงไหนฮะ
มันมาจากไอ้ใต้ท่อข้างล่าง
ใต้ท้องข้างล่างฮะ
แล้วเข้ามาในบ้านแล้วมันไล่หนูได้กลิ่นของในตู้เป็นของคาวอะไรประมาณนี้
แล้วมันอาศัยอยู่ตรงนั้น
ครับผม
แล้วมันได้กินหนูกินอะไรไหม
ไม่ฮะหนูวิ่งหนีสวนออกมา
อ๋อ
ครับ